ครับ พบกับทุเรียนทรงเปรตนะครับ <laughs> ทุเรียนทรงเปรตนะครับ ตอนนี้ โดนแมลงเจาะนะครับโดนหนอนเจาะต้นนะครับ ข้างบนทีนี้ก็ สงสัยท็อปจะกินข้างบนนะครับ ดูอาการก็ดูใบไม่ไหม้นะครับเนี่ย ใบมันออกไม่ไหม้เกรียมๆอย่างนี้สงสัยจะ ป่วยแล้วนะครับเพราะว่าโดนแมลงเจาะเรายังมาหาไม่เจอเลยว่าตรงไหนนะครับ ทีนี้ เราจะตัดออกเพื่อทำ ให้เป็นในทรงใหม่นะครับเราจะเอาตัดออกนะครับเพื่อทำเป็นทรงกระโดง เห็นเพื่อนๆแนะนำมานะครับ เราก็จะลองตัดดู ครับมันจะมีไอ้ ขี้หนอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนนะเราจะตัดแล้วนะครับเพื่อจะให้เขาแตกขึ้นมาใหม่เพราะว่าข้างบนเนี่ย มันไม่ทรงไม่ได้นะครับเป็นทรงเป็ดนะครับไม่รู้ว่าจะเอาเคียงไหนเนาะพี่น้อง เอาเคียงไหนดีเนาะเอาเคียงนี้เนาะ ตัดสินใจแล้วเอาเคียงนี้ก็ได้
เออ ขึ้นไปอีกตรงนั้นแหละ
เอาเคียงนี้แหละตัดแล้วเปลี่ยนใจไม่ได้ละ เราจะตัดแต่งทรงใหม่นะครับเดี๋ยวจะหาดูว่าหนอนเจาะตรงไหนนะครับ อ้าวขาดแล้วเด้อ เอ้าคือไม่ติด
ว้า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยทำทรงใหม่ ตัดแล้วเราก็จะ พ่นสีซะหน่อยนะครับ เพราะป้องกันเชื้อราพวกแมลงมอดนะครับ พอมันเห็นสีมันก็เหม็นมันก็ไม่ใกล้นะครับพวกแมลง นิดๆหน่อยๆนะครับ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้เด้อพี่น้อง
โอ้ได้ทรงใหม่สวยเลยทีเนี้ย
ทรงใหม่ ตัดแล้วเราก็จะไปทิ้งนะครับเพราะว่ามันเป็น เชื้อราด้วยเนี่ยมาดูเป็นเชื้อราเนี่ย นี่ เราถึงตัดนะครับเนี่ยตามจริงช่วงหน้าแล้งไม่อยากจะตัดออกนะครับว่าจะตัดรอตัดปีหน้าแต่ตอนนี้มันเป็นโรคแล้วนะครับเป็นติดเชื้อราเราตัดวงจรออกเลยนะครับแล้วเราก็จะไปทิ้งที่อื่นเด้อพี่น้อง
ไปเอาไปทิ้งเลยเอาไปทิ้งไกลๆเลยนะ
ไปแล้ ว บ๊ายบาย
ไปไปเอาไปทิ้งไกลๆเลย
บ๊ายบาย